เอาละค่ะช่วงนี้เราไปดูราคาทองกันบ้างนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะสวัสดีค่ะคุณพวรรณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณพฤกษพงศ์ค่ะ
ค่ะทองจะเป็นยังไงคะคุณพวรรณตอนนี้เขาก็พูดเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยว่าจะมาเดือนมีนาคมนี่เห็นเมื่อสักครู่คุยกับคุณวิชัยบอก
ครับ
90% แล้วนะคะที่จะเป็นอย่างนั้นค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทองคำหลังจากไปพยายามทำไฮที่ 1,260 กว่าๆได้ 63 นะคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ผ่านก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มทยอยขายกันลงมา
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็หลุด 1,237 US ดอลลาร์ลงมาแล้วก็คือหลุดลงมาแนวต่ำกว่า 35 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็มองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสย่อลงต่อไปอีกหลักๆก็มาจากข่าวของเรื่อง
อืม
ประธานเฟดมีแนวโน้มหลายๆประธานเฟดหลายๆสาขาก็มีทยอยออกมาแล้วก็ พูดในแนวโน้มที่เป็นเชิงบวกกับการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีความเป็นไปได้ตั้งแต่ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อน 30% จนปัจจุบันเนี่ยCME Group Fresh Watch เนี่ยก็ออกมาประเมินว่า
ค่ะ
มีความเป็นไปได้ถึง 80%
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นลบกับราคาทองคำก็เชื่อว่าราคาทองคำอาจจะโดนทยอยขายลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะมี
อืม
การประกาศจริงเพราะฉะนั้นเองประกาศจริงเนี่ยจะมีอยู่ในเดือนหน้าวันเดือนนี้วันที่14ถึง15มีนาคมเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่า ราคาทองคำอาจจะเป็น sideway down ลงไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ที่ข่าวของแต่ละอาทิตย์ว่าข่าวบางอาทิตย์ถ้าเป็นตัวที่สนับสนุนทองคำก็อาจจะมีการ
ครับ
rebound ไป test high เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าทุกครั้งที่ rebound เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่นักลงทุนต้องก็น่าจะทยอยขายกันลงมาเพื่อ
อืม
มารับที่แนวรับแล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่มีการ ไม่ว่าวันที่10 45จะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยจริงหรือไม่เนี่ยหลังจากนั้นสักพักหนึ่งถ้าไม่มีลดก็อาจจะ rebound ทันทีแต่ถ้ามีลดจริงก็เชื่อว่าการลดลงของดอกเบี้ยเนี่ยราคาทองคำส่วนใหญ่เนี่ยหลายปีที่ผ่านมาก็จะรับข่าวในระยะสั้นอาจจะย่อลงมาอีกสัก1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์แล้วก็ค่อยๆ
อืม
rebound ขึ้นมาก็เชื่อว่าถ้าจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดดีสำหรับนักลงทุนที่ทยอยสะสมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินอย่างนี้ค่ะวันนี้เนี่ยแนวรับด้วยความที่
ครับ
low มันทยอย low ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราประเมินแนวรับแรกของวันนี้อยู่ที่ 1,220 5 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าหลุดจุดนี้ไปก็
อืม
1,220 หรือ 1,215 เป็นลำดับไป ส่วนแนวต้านที่น่าจะทยอยออกได้ก็คือ 1,238 จนถึง 1,245 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยออกมาก่อน แล้วก็รอรับหรือว่าอาจจะขายลงมาก่อน แล้วก็มาซื้อที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะอ่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ